สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube ทางฝั่งพี่น้องไทยเราทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2566 นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆเป็นงวดของวันพุธนะครับ ก็แนวทางของเรานะครับหลุด เดินอยู่ดีๆเนาะเดินอยู่ดีๆก็มาสะดุดแล้วนะครับ2งวดแล้วนะครับในสูตรนี้เนาะวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับไม่มานะครับพี่ๆก็แต่ว่าล่าสุดนะในโค้งสุดท้ายนั้นมาอยู่นะครับมาในตัวเจาะแต่ว่าไม่มาในตัวเน้นนะครับมาในตัวกลับเนาะ74นะครับในเลขล่างชุด6ตัวออก47นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านนะครับไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามานะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับแนวทางของวันพุธนะครับพี่ๆเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับเนาะ ในงวดนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆถือว่าส่วนตัวถือว่าชอบอยู่นะครับ สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดในงวดนี้นะครับพี่ๆ เม็ดเดียววิ่งรูดในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข 5นะครับพี่ๆในงวดนี้ วิ่งรูดเม็ดเดียวเนาะให้ไปที่5นะครับผม สำหรับนะครับ ตัวเจาะของเรา นะครับก็จะมีในที่ 51 57 50 56 59นะครับพี่ๆ5คู่นะครับ51 57 50 56 59นะครับ หวังว่างวดนี้คงไม่เบิ้ลนะครับพี่ๆเนาะ เพราะว่าเบิ้ลมา 3 งวดแล้วนะครับ เนาะ เบิ้ลมา 3 งวดแล้วนะครับ 88 99 เนาะ 88 99 แล้วก็มา 00 นะครับพี่ๆ ตัวเน้นนะครับผม ผมจะเน้นให้ 3 คู่นะครับ ก็จะมีในที่ 51 57 50 นะครับผม นี่เลย ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ ก็จะให้ไป 2 ชุดนะครับในสูตรนี้เนาะ ก็จะเป็นในที่ 157 นะครับ 157 750 นะครับพี่ๆ นี่เลย ตัวเน้นก็นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 20 กันยายน 2566 เนาะ คลิปแรกนะครับ สูตรเม็ดเดียวนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆ หรือว่าใครยังไม่แน่ใจเนาะ รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับ ในงวดล่าสุดเลขธูปก็มานะครับพี่ๆ แต่ว่ามาในฝั่งทางฝั่งพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ ก็เข้าไปที่ 11 เนาะนะครับ เลขเบิ้ลเลขหน้านะครับ เพราะว่าผลที่ออกในงวดล่าสุดนั้น 114700 นะครับ ในงวดล่าสุดนะครับเนาะ ถ้าเกิดทางฝั่งพี่น้อง สปป.ลาว หรือว่าทางไทยเราตามเลขธูปนะครับ ก็เข้าไปที่เลขล่างชุด 6 ตัวนะครับ ก็ในงวดนี้ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็รอติดตามรับชมก็แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอให้มาตรงๆ เน้นๆ นะครับพี่ๆ เนาะ เพราะว่าหลุดมา 2 งวดแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ สมาชิกด้วยนะครับ งวดนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ